หากใครต้องการซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA สี่ มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ไอ ดี แล้ว ชื่อเว็บไซต์ Oat Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online สี่ นะครับผมวันนี้ผมเราจะมาจัดทีมกันนะครับผม เป็น full team เรอัลมาดริดนะครับผมที่ได้ boost สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับคือเรอัลมาดริดยุคปัจจุบันนะครับนะ ในงบประมาณห้าแสนล้านเลยนะครับบอกเลยว่าถือว่าเยอะมากนะห้าแสนล้านนะครับได้นักเตะเก่งๆแน่นอนนะครับผม นะ โอเคเนาะก็เดี๋ยวไปดูนักเตะข้างในดีกว่านะว่ามีใครบ้างนะสำหรับ full เรอัลมาดริดของเรานะครับผม ไปดูกันป่ะ โอเคก็นี่เลยนะเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นที่เราจัดกันใน full team เรอัลมาดริดนะครับก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับนะ ก็สิบเอ็ดคนนะครับในงบห้าแสนล้านพอดีเป๊ะเลยนะครับผม โอเคเนาะก็เดี๋ยวเริ่มมันที่ปีก่อนเลยแล้วกันนะครับวินิซิอุสนะครับเลือกมาเป็น เอส พี แอล นะเพราะปีนี้คือมันเป็นปีที่ประหยัด เอฟ พี เอ้ยประหยัดงบไม่ใช่ประหยัด เอฟ พี นะครับคือปีอื่นมันแสนล้านขึ้นปีนี้ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นล้านเนาะ ก็ถือว่านี่แหละปีนี้ดีสุดแล้วนะครับประหยัดงบด้วยในห้าแสนล้านนะครับนะประมาณนี้ราคาก็ประมาณเนี่ย เจ็ดหมื่นแปดหมื่นล้านนะครับได้มาประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านเนาะ เก่งนะแต่ว่าคือปีอื่นมันเก่งกว่านี้แหละแต่ว่ามันแสนกว่าล้านนะมันก็เกินงบไปไง ก็เลยเป็นปีนี้ก็พอแล้วนะครับนะวิ่งได้เหมือนกันเนาะ ปีกขวานะครับโรดิโก้นะเลือกมาเป็น ยี่สิบสอง ยู บอกเลยว่าอันนี้คือเน้น boost ปัจจุบันไงก็โรดิโก้ก็อยู่ในติด boost ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะทุกคนแหละที่เลือกมานะครับ ก็โรดิโก้เป็นสายแบบว่าความเร็วจบสกอร์อะไรประมาณนี้นะสายเลี้ยงเหมือนวินิแต่ว่าจะเหมือนจะเร็วไม่เท่าวินิมั้งพลังแฝงมีแค่เลี้ยงผ่านเนาะแต่จะยิงดีกว่าวินิหน่อยนะครับค่าจบสกอร์มันเยอะกว่านะครับ ประมาณนั้นนะสำหรับโรดิโก้ ราคาที่ซื้อมาก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านนะ ก็ถือว่าแพงแต่ว่าก็เก่งนะ full มาดริดอะแม่งแพงทุกตัว นะครับ ค่าจบสกอร์นี่พอๆกันไหมจบสกอร์พอๆกันเนาะปีนี้แต่รู้สึกว่าโรดิโก้จบคมกว่าประมาณนั้น ก็หน้าต่ำของเราคาริมเบนเซม่านะครับเลือกเป็นปีมาดริดเลย บอกเลยว่าปีนี้ของจริงนะดูพลังแฝงนะครับ ครบถ้วนทุกอย่างนะในการเป็นกองหน้าหน้าต่ำคือได้หมดเลยนะทั้งมงทั้งยิงนะครับโอ้โหจ่ายบอลก็ดีด้วยนะครับเบนเซม่า นะบอกเลยตรงนี้ของดีนะครับยิงดีด้วยจ่ายดีสองเท้านะครับ แต่ราคาก็แพงนิดนึงนะแสนล้านนะครับแต่ก็ตีถ้าจะตีก็ไม่เอาซื้อไปเลยดีกว่านะครับผมเบนเซม่าปีนี้เนาะ นะครับ แล้วต่อมาที่แดนกลางครับผม โทนี่โครสนะครับ เลือกเป็น ยี่สิบสาม ที วาย ปีนี้บอกเลยว่าพลังยิงยิงไกลดีกว่าปีอื่นเนาะที่ในระดับเดียวกันนะครับ พลังแฝงก็มีจ่ายบอลมียิงเนาะครบนะครับ โทนี่โครสปีนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ราคาก็ประมาณนี้ห้าหมื่นกว่าล้านนะครับ มันแพงนะเอาจริงมาดริดแต่ตัวมันแพงนะแต่มันเก่งนะครับ อีกคนนึงก็เป็นลูก้าโมดริชนะครับ ก็เลือกมาเป็น ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง นะครับ ปีนี้ก็ ข้อดีคือพลังแฝงมันเยอะมากนะ ปีนี้ยิงไกลยิงปั่นหลังเท้า swerve อะไรครบเลยนะครับ ได้อยู่นะพลังยิงยิงไกลก็เยอะนะครับ ตัวจ่ายตัวยิงนอกกรอบได้อยู่เนาะ ก็ราคาโมดริชปีนี้ก็เจ็ดหมื่นสองพันอ่ะที่ซื้อไปราคานี้เลยนะครับ โคตรแพง คือพลังแฝงมันดีกว่าปีอื่นด้วยไง จริงปีมาดริดก็มีนะถูกกว่าแต่ว่าพลังแฝงปั่นไม่มี เอาปีนี้เลยจบๆนะครับ กลางรับชัวเมนี่นะครับผม พี เอส พี แอล เลือกปีนี้เพราะพลังแฝงดีนะเข้าปะทะเลี้ยงผ่าน long pass นะทั้งเกมรับได้แล้วก็ การเลี้ยงบอลอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะครับ วิ่งไล่ชนไล่ตัดเกมนะประมาณนั้นชัวเมนี่นะถือว่าดีเลยนะตัวนี้นะครับ ราคาก็ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น ล้านนะครับชัวเมนี่ เก่งนะตัวตัดเกมตัดอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาที่แบ็คนะครับเฟอร์ลองเบนดี้ยี่สิบเอ็ด ยู ราคานี้มัน bug เราซื้อบวกหนึ่งมาตีบวกห้าเรียบร้อยนะครับ รอบหนึ่งก็ประมาณ สามสี่พัน เอ็ม เนาะตีขึ้นห้ารอบหนึ่ง เขามียูหมื่น เอ็ม ตอนนั้นเหลือไว้ตีสามรอบกว่าจะติดแม่งตีติดคนยากตัวแม่งราคา bug ด้วยไงมันเลยตีติดยากนะครับ เฟอร์ลองเบนดี้เนาะประมาณนั้น แบ็คขวาก็เป็นคาวาฮาวนะครับยี่สิบเอ็ด ยู เหมือนกัน ก็ซื้อไปในราคาต่ำเลยหมื่นสองนะครับ ก็หมื่นหนึ่งก็พอซื้อได้แต่สองสามหมื่นเมื่อกี้อย่างเฟอร์ลองเบนดี้ซื้อไม่ได้ไงแพงไปก็ซื้อ ก็เอาไปตีดีกว่าแต่นี่คือซื้อเอานะครับคาวาฮาวเนาะ โอเค แล้วก็หลังสองคนนะครับเป็นมิลิเตา เลือกเป็นยี่สิบสอง ที เอส นะครับจริงๆก็ยี่สิบเอ็ดเก่งกว่ายี่สิบเอ็ด ยู นิดนึงเก่งขึ้นมาเยอะอยู่นะไม่นิดนึงหรอก <laughs> นะก็ราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านเนาะ ก็ถือว่าความเร็วได้พลังแฝงดีนะไล่ชนดีเหมือนกันนะมิลิเตาปีนี้นะครับเก่งเลย นะ คู่กับลูดิเกอร์ครับผม เอส พี แอล ปีนี้แม่งราคาแพงมาก สี่หมื่น ล้านอะโคตรแพง แต่คือมันก็เก่งอะลูดิเกอร์มันเร็วมันชนแน่นอยู่แล้วอะนะ โอเคเลยนะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตู เกป้า เอฟ พี มันพอเกป้าพอดี เอฟ พี หก นะก็เลยจัดไปจริงๆก็เซฟบ้างไม่เซฟบ้างเกป้าไม่ค่อยเหนียวอยู่แล้วไงตัวมันเล็ก และยิ่งปีไลท์ด้วยโอ้โหยิ่งยับใหญ่เลย <laughs> นะครับผมนะก็รอ boost นะเดี๋ยวยังไม่ติดเดี๋ยวน่าจะติดนะครับก็ซื้อเผื่อไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เอฟ พี หก ซื้อบวกหนึ่งตีบวกห้าเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้คือทีมนี้จะเน้น patch ช่วงนี้คือจะเน้นแบ็ก เอ พี เยอะประตู เอ พี น้อยไม่เป็นไรนะครับมันก็โดนยิงอยู่ดีแต่ เป็นไปได้คือ เอ พี เยอะของแบ็กไว้ก่อนนะ เอ พี เยอะไว้ก่อนเนาะประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันในทีมดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะสำหรับ full team เรอัลมาดริดของเราไปดูกันป่ะ โอเคครับผมก็มาอยู่กันในทีมแล้วนะครับ full team เรอัลมาดริดของเรานะ ที่ได้ boost สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับนะบอกเลยว่าโหดมากนะทีมนี้ก็จัดคือจัดตามที่ ไอ ดี หลักที่รีวิวไปเลย ประมาณนั้นเนาะแต่อันนี้เปลี่ยนจากบวกแปดเป็นบวกห้า นะครับ โอเคเนาะปีกสองข้างก็วินิโรดิโก้เนาะเบเซม่าหน้าต่ำนะครับ โมดิตโทนี่โค้ดนะครับแล้วก็ชัวเมนนี่นะสามแดนกลาง เฟลองเมนดี้คาวาฮาว ลูดิเกอร์มิลิเตาเนาะแล้วประตูเกป้า เอ พี พอดีเป๊ะเลยสองร้อยสี่สิบ ถ้าในอนาคต เอ พี เป็นสองร้อยห้าสิบให้เปลี่ยนประตูเป็นไอ้นี่เว้ย คูตัว แอล เอช บวกแปดนะ เอ พี สิบหกครับพอดีเลยมันจะใส่ได้พอดีเลยนะ ประมาณนั้นเนาะ ก็จะได้ boost นี่เลยนะ เรอัลมาดริดสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสามนะครับก็จะได้พลังการยิงบวกสาม พุ่มบอลบวกสามยิงไกลบวกสองปริยาบวกสองนะครับผม ก็บวกกับเพิ่มไปแต่ว่าอันนี้คือยังทำไม่ผ่านเนี่ยทำทำ quest ไม่ผ่าน นะเพิ่งจัดไปก็จะได้เป็นแค่ โอ วี อาร์ บวกสามอยู่ตอนเนี้ยถ้าทำครบจะได้ โอ วี อาร์ บวกสามอ่านเกมบวกสามเลี้ยงบอลบวกสามด้วยนะ นะแต่ quest เขายังทำไม่ผ่านเนาะก็ manager ไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่งก็ผ่านเองนะครับก็ได้ quest เองเนาะ ประมาณนั้นนะครับบอกเลยว่าสวยนะทีมนี้ถ้าเวลตันทุกตัวแล้วก็ ถือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ up หลายตัวนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่แท็กติกทีมกันนะครับ เป็นประมาณนี้เลย นะ แล้วก็แท็กติกนักเตะเป็นประมาณนี้นะครับ แบ็กก็เป็น เอ อาร์ สองนะวิ่ง overlap เติมขึ้นไปข้อดีคือเกมลุกดีข้อเสียคือเกมรับมันจะแบบ ตัวเหลือแค่สามตัวหลังอะ <laughs> นะประมาณนั้น แล้วแผนนี้เวลาเข้าเกมไปปุ๊บให้กด เอฟ หก กับ เอฟ แปด ด้วยนะครับมันจะเพิ่มการเติมวิงแบ็กแล้วก็การแบบเข้าทำในกรอบเยอะขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะให้กดทุกครั้งก่อนก่อนเริ่มเกมประมาณนั้นเนาะ ใครที่จะลองไปเล่นนะครับแผนนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full team เรอัลมาดริดทีมนี้กันนะว่าจะโหดจะโกงขนาดไหนนะครับจากบวกแปดที่เรามีลองมาเป็นบวกห้าทีมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันป่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full team เรอัลมาดริดยุคปัจจุบันกันนะครับนะที่ได้ boost สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับไปดูกันเนาะ ก็จะเป็นแผน สี่ หนึ่ง สอง สามนะที่เล่นก็จะบุกเต็มตัวเลยดูดิขึ้นมาหมดเลยทั้งแบ็คนะครับ ทั้งกองกลางทั้งปีกขึ้นหมดเลยตอนนี้ต่อบอลไปยิงติดครับยังได้ที่คาวาฮาวแล้วปาดไปถึงเฟอร์ลองเมนดี้ครับผมช็อตนี้เห็นไหมแบ็คเติมมาแบ็คขวาเปิดให้แบ็คซ้ายยิงนะครับ เติมสูงมากนะแต่ข้อเสียคือนั่นแหละตอนช็อตโดนสวนมันมีแค่หลังสองคนกับกลางรับอีกคนหนึ่งนะที่อยู่ข้างหลัง ต้องเล่นเกมรับหรือตัดบอลไวๆหน่อยไม่งั้นโดนสวนนะครับผม อ่าช็อตต่อมาครับคาวาฮาวเนี่ยแบ็คเติมขึ้นมา มาให้โมดริชโมดริชดึงจังหวะมีเหลี่ยมลองซัดเลยเรียบร้อยเลยครับผมลูก้าโมดริชนะครับ เป็นตัวที่ยิงไกลดีมากนะโอ้โหโคตรดีเลย ที่เล่นอยู่ยี่สิบเอ็ด ยู บวกแปดก็เก่งปีนี้แค่บวกห้าเนี่ย บี ซี ยี่สิบสองบวกห้าก็ยิงไกลโกงนะครับผม นะ เอาเรื่องเลยลูกนี้ ครับต่อมาอีกฝั่งขึ้นเกมมา ยึกยักลอกไปครับเปิดข้ามมาตรงนี้มงแล้วเกป้าเซฟได้ครับมันตรงตัวถ้าไม่ตรงตัวอาจจะเข้านะครับแล้วช็อตนี้ไปแล้วครับวินิซิอุส วินิซิอุสย้อนก่อนครับโทนี่โค้ชชัวเมนี่แล้วข้างบนมาแล้วครับตักไปเลยครับผมโรดิโก้ หลุดมาตรงนี้ก็ปาดให้เบนเซม่าโล่งๆเลยครับผมโอ้โหการเข้าทำนะ แผนนี้จะเน้นออกปีกนะปีกมีความเร็วและปาดเข้าในอะไรประมาณนั้นนะ เอาเรื่องอยู่ตอนนี้เบนเซม่าก็วิ่งมาชาร์จนะครับ ตอนนี้โมดริชครับ มาให้โทนี่โครสออกมาให้คาวาฮาว คาวาฮาวย้อนมายิงติดเซฟเพราะตรงนี้นะโรดิโก้เสียดายมาก แล้วบอลยังลอยกลางอากาศและอีกฝั่งมงเคลียร์ได้ครับ กำลังขึ้นเกม ย้อนมาตั้งก่อนครับอีกฝั่งแล้วยังไงลูกนี้วินิครับขยันตัดบอลได้ครับแล้วย้อนมาให้เบนเซม่ายิงโล่งๆเลยครับผมโอ้โห ความผิดพลาดของเขานะโอ้โหวินิก็ขยันจริงนะลูกนี้วิ่งไปตัดบอลได้ นะครับเอาเรื่องเลยเบนเซม่าก็ดวลโล่งๆเลยไม่ได้ดวลโล่งๆคนเดียว ท่านี้ชิงกันหลุดไปแล้ว ลีลอยซาเน่ซาเน่ปาดมาตรงนี้ยังติดคาวาฮาวอยู่ช่องสุดท้าย ยังไงเคลียร์ได้โทนี่โค้ดออกมาให้โรดิโก้ไปแล้วครับ first touch ย้อนก่อนโอ้โหวิ่งไม่ได้ มาที่คาวาฮาวแล้วไปแล้วโรดิโก้ช็อตนี้โรดิโก้ข้างในมีสองสามคน โรดิโก้เปิด เอ สองครั้งให้เบนเซม่าครับผมมาตามนัดเลยลูกนี้โอ้โห เอาเรื่อง ถือว่าโหดนะเซตเนี้ยทีมเนี้ยคือแบบมันเล่นได้จริงเลยนะครับเก่งด้วยนะแต่ละคน อ่าแล้วช็อตนี้มาแล้วโรดิโก้ โรดิโก้ย้อนก่อนนิดนึงมาให้คาวาฮาว มาที่โมดิต โมดิตมาให้โรดิโก้ โรดิโก้ลองซัดเลยครับตุ้งชนเสาเสียดายมากยังได้ที่วินิ วินิโยกหลอกหนึ่งที วินิลากเข้าไปแล้วให้โรดิโก้โลได้เสาแรกครับผมโอ้โหแก้ตัวช็อตที่แล้วนะอุตส่าห์มีพื้นที่ไง ยิงดีแล้วแต่ว่าชนเสานะยังได้ช็อตสองอยู่นะครับ ตอนนี้ฝั่งเปิดเตะมุมมายังไงมงสกัดออกไปยังได้เตะมุมอีกรอบหนึ่ง นะครับเปิดเข้ามาลูกนี้ทีหนึ่งมงสกัดไปครับแล้วโรดิโก้ ตั้งมาให้โมดิตโมดิตแทงสวนเลยครับฉลับแต่เป็นดีนะครับมาแล้วครับที่โรดิโก้ โรดิโก้วิ่งไปแล้วมีตามมาครับคือโทนี่โค้ดหลุดมาตรงนี้เอี้ยวนิดนึงปั่นเรียบร้อยครับผมจอดสวนโอ้โห นะกำลังบุกกันเพลินๆนะเตะมุมบุกกันเพลินๆโดนสวนเลยนะครับอีกฝั่ง นะและไอ้ช็อตที่โทนี่โค้ดวิ่งมาเมื่อกี้คือแบบมันวิ่งขึ้นมาเองนะไอ้ลูกศรขึ้นมันกดโดนอะไรไม่รู้มั่วแล้วมันขึ้นมาเองนะลูกศร นะครับ แล้วช็อตนี้วินนี่ตัดได้ครับไปละกระชากไปละ มาให้เบนเซม่า เบนเซม่าเห็นข้างบนครับโรดิโก้ โรดิโก้มาแล้ว first touch โรดิโก้แล้วโมดิตเติมมานี้ปาด A สองครั้งเรียบร้อยครับผมกลมๆนะ ลูก้าโมดิตนะ โรดิโก้ก็เปิดดีซะด้วยนะโค้งลงตีนพอดีโอ้โหเซฟนิดนึงแต่ก็ยังเข้าอยู่ลูกมันแรงนะครับ ตอนนี้ช็อตสุดท้ายครับผมอีกฝั่งจ่ายเสียครับมาที่เบนเซม่า เบนเซม่าหาจังหวะอยู่ครับไม่มีคน มาให้โรดิโก้ชิงกับเบนเซม่าแล้วมาที่ชูอาเมนี่โล่งๆก็เรียบร้อยเลยครับผมชูอาเมนี่ นะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ full team เรอัลมาดริดนะครับที่ได้ boost สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะ boost ปัจจุบันนะครับบอกเลยว่า เก่งนะทุกหลายๆตำแหน่งเก่งหมดเลยนะแล้วก็ได้ boost ที่เพิ่มแบบแต่ของดีๆทั้งนั้นพลังดีๆทั้งนั้นนะก็โหดมากนะทีมนี้ลองไปจัดกันดูได้นะในงบประมาณ ห้าแสน นะถ้างบมันถูกกว่านี้ก็จัดได้แต่ว่าจะได้เป็นนักเตะที่ drop ลงไปหน่อยนะประมาณนั้นนะครับนะ โอเคครับผมก็ใคร ชอบคลิปการจัดทีมแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม bye bye ครับ
Upside down.